คุณจะไม่เอาข่าวนี้เลยข่าวอะไร
ข่าวอะไร อะไรอะ
อยากผิวขาวอะไรอ่ะ
อยากผิวขาว
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เนี่ยที่สื่ออะไรเว็บไซต์ของ The Guardian เขาบอกว่าสาวไทยคลั่ง อยากผิวขาว ตามแฟชั่นเกาหลี
เออแล้ว
แล้วก็แบบอยากผิวขาว ลงไปถึงขนาดจุดซ่อนเร้นอะไรเนี่ยไม่เอาเลย
<laughs> ขาวทั้งตัว
ใช่เขาบอกเลยเว็บไซต์หนังสือพิมพ์
ไม่เว้นแม้
The Guardian บอกว่าอยากขาวไปถึงจุดซ่อนเร้นเลยอ่ะ
เออ เลอ
ขนาดนั้นเลยแล้วมันมีโฆษณาไงแล้วก็บอกว่าเป็นโฆษณาที่เขานักวิเคราะห์สื่อเขาบอกว่าเป็นโฆษณาที่ผู้หญิงสนใจมาก
อือหือ
นะฮะทำความสะอาดช่วยให้พื้นคือเป็นเป็นโฆษณาสินค้าน้ำยาทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
เออ
แต่มีการบอกสรรพคุณว่าเพิ่มความขาวคือทำความสะอาดไปด้วยขาวด้วย
ขาวด้วย
ใช่
หืม
เป็นไงฮะ
แล้ว
เออ
แล้วใครเขาจะเห็น ใช่ไหมเสร็จแล้วมันต้องใส่ใส่กางกุ้งกางเกงมันก็ไม่เห็น
ก็ความภูมิใจมั้ง เออ
อื้อหือ
อันนี้ก็ไม่เอานะ
ขาวขาวทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไม่ได้อ่านเลยข่าวนี้เอ้ยเป็นไปได้ยังไงคุณธีระไม่อ่านข่าวนี้เลย ปกติมันข่าวทางคุณเลยนะ
ขาวทั้งผมด้วยเหรอ <laughs> มา
มีท่านผู้ชมกิติมศักดิ์ท่านหนึ่งนะโอ้น่ารักมากส่งข้อมูลมาเรื่องที่สสไปดูงานต่างประเทศ
ครับ
บอกว่าไปกันทุกปีทุกกรรมาธิการนะฮะไปกันตลอด เอาเงินไปผลาญกันนะฮะ ราคาที่เสนอมาก็แพงเวอร์มากไปยุโรปประเทศพื้นๆเนี่ยไปกัน สิบวันแปดคืนหัวหนึ่งอะเกือบ สองแสน
โอ้โห เออ
คือเสนอราคาที่มันแบบเวอร์มากคือไปเที่ยวฟรีแล้วก็มี pocket money ติดตัวไปด้วย
อืม
นี่นะฮะ ก็บอกมาว่าประมาณว่าไป เอาเอาเงินไปใช้อ่ะไปเที่ยวไม่ได้ไปดูงงดูงานอะไรแล้วฮะ
อืม
อันนี้ก็รู้อยู่ขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งมานะฮะ